สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราก็พบกันนะคะเป็นชั่วโมงแรกของภาคเรียนที่สอง ในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยเราจะเริ่มเรียนในบทที่เก้าจากหนังสือเรียนภาษาพาที หากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่เก้าเรื่องคิดไปรู้ไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนทุกครั้งนะคะ เราก็จะมาอ่านบทร้อยกรอง เพื่อเราจะได้ทราบว่าในเนื้อหาบทนี้เราควรจะเรียนรู้หรือมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง หากพร้อมแล้วอ่านบทร้อยกรองพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ บทนี้ขอบอกเล่ากีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้าเข้าแข่งขันประชันชัย คำมีทันทคาตแสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไรเล่าต่อได้ใจความดี เป็นยังไงคะในบทที่เก้าคิดไปรู้ไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องกีฬาเก่ากีฬาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะว่าเป็นกีฬาประเภทไหนมีชื่อเรียกว่ากี กีฬาอะไรแล้วมีความเป็นมาหรือมีต้นกำเนิดจากที่ไหนนะคะนอกจากนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องคำที่มีทัณฑฆาตนะคะคำที่มีทัณฑฆาตคืออะไรนะคะแล้วเราจะมีหลักในการอ่านอย่างไรค่ะ อ่าตอนนี้คิดว่านักเรียนคงที่จะพร้อมแล้วนะคะสำหรับการฟังเรื่องคิดไปรู้ไปเพื่อให้การฟังของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีเปิดบทที่เก้าเตรียมไว้เลยค่ะ ตาดูในหนังสือส่วนหูลองฟังจากที่คุณครูอ่านนะคะฟังแล้วจับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรมีใจความสำคัญอย่างไรหรือให้ข้อคิดอะไรแก่พวกเรานะคะหากพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะเสียงแม่รับโทรศัพท์ตกลงค่ะเชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมาบอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะเพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้ว สมองจะได้แจ่มใสทำงานคล่อง ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูลประวัติโอลิมปิกตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอแสงสว่างจ้าเกินไป คงจะทำให้ปวดตา พริ้นเลยป๊อกจะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้น อ่านข้อมูลที่ค้นมาได้ รอบตัวมีกองหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีกสามร้อยปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้เข้าแข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑาครั้งแรกคือ การวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องแล่น ทั้งห้าประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุกสี่ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา หนึ่งพันสองร้อย ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ในคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ในวงเล็บ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิก ยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่าพาราลิมปิกเกมในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในวงเล็บพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สาม เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องพิมพ์รายงานแล้วพริ้นท์อีกครั้งเพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์แล้วทำรูปเล่ม เม่นขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือนเพื่อมีการแก้ไขจะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน อ้าว หนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อน เที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัด มักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้ก ช็อกโกแลต ไอศครีมเยลลี่ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาด ใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้รับคำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟ เต้าหวยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เอิก เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำ ฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกหงึก ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน จากบทเรียนคิดไปรู้ไป เป็นยังไงคะ กีฬาสมัยก่อนคือกีฬาอะไรคะ กีฬาโอลิมปิกใช่ไหมคะ จากการฟังนักเรียนก็คงจะทราบประวัติคงจะทราบประวัติของกีฬาโอลิมปิกแล้วใช่ไหมคะ ว่าเกิดขึ้นที่ประเทศกรีซนะคะ ครั้งแรกเกิดบนยอดเขาโอลิมปัสใช่ไหมคะอ่าแล้วก็พัฒนามาจนมีการแข่งขันในปัจจุบัน ซึ่งเขาจะแข่งขันทุกๆสี่ปีใช่ไหมคะ ประเทศไทยเองก็ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันหลายประเภท และเราก็ได้รับเหรียญจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทอง เหรียญเงิน หรือเหรียญทองแดง ใช่ไหมคะอ่าเมื่อเรียนแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวภาระงานของเราในวันนี้ให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาเปิดหน้า แปดสิบเจ็ด ค่ะ แล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนะคะ อ่ะสำหรับแบบฝึกหัดในข้อที่หนึ่งนะคะ ป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆในเรื่องใด และมีความสามารถที่เด่นในเรื่องใด ข้อนี้มีกี่คำถามคะ มีสองคำถามใช่ไหมคะ คำถามแรก ป๊อกมีลักษณะที่แตกต่างจากเพื่อนๆในเรื่องใด จากการฟังป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติกใช่ไหมคะ และเขามีความสามารถที่เด่นในเรื่องใด ป๊อก เป็นยังไงคะ ในด้านการใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ ป๊อกใช้คอมพิวเตอร์ได้เก่งมากใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ป๊อกทำรายงานเรื่องอะไร และทำหน้าที่อะไรในการทำรายงานครั้งนี้ ข้อนี้มีกี่คำถามคะ สองคำถาม เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตอบทั้งสองคำถามนะคะ คำถามแรก ป๊อกทำรายงานเรื่องอะไรคะ เรื่องประวัติโอลิมปิกค่ะ แล้ว ป๊อกทำหน้าที่อะไรในการทำรายงานในครั้งนี้ เป็นยังไงคะ ป๊อกทำหน้าที่ พิมพ์รายงานค้นคว้าหาข้อมูลจาก เรื่องประวัติโอลิมปิกใช่ไหมคะ ข้อที่สาม การแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัสและที่เชิงเขาโอลิมปัสเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร เหมือนกันก็คือชนิดของกีฬาใช่ไหมคะ แต่ที่แตกต่างกันก็คือบนยอดเขา นักกีฬาเปลือยกายใช่ไหมคะ แต่ที่เชิงเขานักกีฬาสวมเสื้อผ้าแล้วนะคะ บนยอดเขาไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าชม แต่ที่เชิงเขาผู้หญิงสามารถเข้าชมการแข่งขันกีฬาได้ เป็นยังไงคะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนทำงานที่คุณครูมอบหมายไว้ให้เสร็จนะคะ เสร็จภายในวันนี้เลยนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่มีงานที่ค้างค้าง และก็ไม่เหนื่อยจนเกินไป และก็หากมีเวลาว่างก็ อ่าน นะคะ ฝึกอ่านจับใจความจากเรื่องคิด ไป รู้ไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ